แม่บ้านตื่นแต่เช้ามืดครับ เดินขึ้นเขาสามมุข เงียบๆครับ มีลูกน้องเดินตามมา ซ้อมครับไว้ครับ เผื่อมางานวิ่งบางแสนปีนี้ เช้าๆครับ อากาศเช้าๆ เดินขึ้นเขาสามมุขครับ ครับ คนตกปลาก็มีครับ 6 โมงเช้า ครับ แม่บ้าน เดินมาเจอขึ้นเขาสามมุข เจอน้องลิงครับ เลยกลัวครับ ไงครับ กล้วยไม่มีครับ ตอนนี้ มาแต่เช้า เขายังไม่ขาย เดินเฉย เฮ้ย ไป อ้าว เรียกเป็น
ไม่มีกล้วยเลยเบอร์เลย
ไปเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆ ไป เดินแต่เช้ามืดเลย มา ได้บรรยากาศ อ้าว เจออีกแล้วครับ บอกไม่มีกล้วยมาฝากเลยนะ อ้าว มาทั้งแก๊งเลยครับ อันนี้หัวหน้าฝูงหรือเปล่า <laughs> อะ เดินเดิน อาจจะเดินตามไปส่งแล้วครับ อ้าว มา นานๆ ต้อนรับ มันต้อนรับแม่นะเนี่ย บอก ดูดิ แม่ปีอะไร เดิน จะเดินขึ้นเขาสามมุขหน่อยครับ หมาก็เยอะเหลือเกิน ออกมาต้อนรับ อ้าว นั่นน่ะ ทางนั้นพี่ลิงมาอีกแล้วนะ นะครับ ทางขึ้นเขาสามมุข มีแต่ลูกน้องนอนรอกันอยู่ กลัวครับ แม่บ้านก็กลัวครับ ซ้ายขวา รอกันอยู่ ครับ แม่บ้านฟิตแต่เช้า นอนเต็มอิ่ม 2 คืนแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายนะ เขาทำโครงการเลยนะ นี่ไง มีป้ายอยู่ครับ เผื่อมาอีก 2 ปีเสร็จ เขาสามมุข โครงการ ใครมาเที่ยว แม่บ้านวิ่งไม่รอเลยครับ นี่วิ่งลงเขาครับ ไม่เหนื่อย วิ่งลงเขาครับ ไม่รอเลยครับ รอหน่อย รอหน่อย ซ้อมไว้ ปีนี้มาวิ่งบางแสน แต่ต้องจองที่พักก่อนนะ ที่พัก มีคนนั่งกล้องดูหมาตัวนี้ก่อน ไม่ไปก่อนไป เราจะถ่ายมันนิดนึง เห็นไหม มันนอนหรือมันอะไรเนี่ย อ้าว มาละ